บทั่ว อนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสตสหัสสานิ ชาล เกเต ลาคันตุสุราคันตุ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสตสหัสสานิ นัส เต ลาคันตุสุราคันตุ
ข้ามมัน เอาอีกรอบทีมาสามิ
มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสตสหัสสานิปุ ชาลปลิเขเต ลาคันตุสุราคันตุ